สวนทุเรียนจันทบุรี วันนี้เรามีสวนทุเรียนพันหมอนทองสวยๆมานำเสนอนะครับ มีทุเรียนประมาณ สองร้อย ต้น มีคลองน้ำไหลผ่านแปลงที่ดินของเรานะครับ และยังมีภูเขาลูกสวยๆอยู่ใกล้แปลงที่ดินของเราอีกด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง ที พี คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวย วันนี้เรามากันที่จังหวัดจันทบุรีกับที่ดินสวยเป็นสวนทุเรียน เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เนื้อที่ตามเอกสาร สามไร่ หนึ่งงาน ส่วนเอกสารก็เป็นโฉนดคุดแดง นสสี่จนะครับ มีที่หัวไร่ปลายนาอีกนะครับ หรือที่งอกประมาณ สามงานนะครับ รวมแล้วประมาณ สี่ไร่นะครับ มีทุเรียนพันหมอนทองอายุประมาณ สิบ ปี สองร้อย ต้นนะครับ ให้ผลผลิตแต่ละปีประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ตันนะครับ มีสระน้ำอยู่ในสวนทุเรียนของเราอีกหนึ่งสระนะครับ ขนาด สองงาน ความลึกก็ประมาณ สิบ เมตรนะครับ มีตาน้ำอยู่ใต้ดินนะครับ น้ำไม่แห้ง มีน้ำใช้เพียงพอตลอดทั้งปีในการทำการเกษตรนะครับ ราคาขายยกแปลงนะครับ ราคา ห้าล้านห้าแสนบาท ราคาท่านสามารถต่อรองกับท่านเจ้าของสวนทุเรียนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ส่วนตำแหน่งพิกัดสวนทุเรียนของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ ลงจากถนนคอนกรีตสาธารณะนะครับ เข้าไปหาแปลงที่ดินของเราก็ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ถนนคอนกรีตจะถึงแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับ ส่วนเรื่องระบบน้ำที่ทำการเกษตรนะครับ รดต้นทุเรียนเราก็ได้ติดตั้งระบบน้ำไว้ตามต้นทุเรียนทุกๆต้นแล้วนะครับ ระบบที่เราติดตั้งไว้ก็เป็นระบบแบบสปริงเกิลนะครับ น้ำที่เราใช้ก็เป็นน้ำในสระในสวนทุเรียนของเรานะครับ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยแห้งนะครับ มีตาน้ำอยู่ในสระ ส่วนไฟที่เราใช้ในสวนนะครับ ใช้ในการปั่นน้ำขึ้นมาทำการเกษตรนะครับ ก็เป็นไฟฟ้านะครับ ท่านที่สนใจสวนทุเรียนสวนนี้ของเรานะครับ นัดดูสวนทุเรียนกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ หรือถ้าหากท่านใดที่สนใจสวนทุเรียนแปลงอื่นๆนะครับในจังหวัดจันทบุรี จังหวัดระยองนะครับ เราก็มีสวนทุเรียนหลายขนาดให้ท่านได้เลือกนะครับ เรามีตั้งแต่ หนึ่งไร่ สองไร่ขึ้นไปนะครับ ไปถึง สี่ร้อย ห้าร้อย ไร่นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง ที พี คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ